เครื่องวัดแรงบีบมือหรือว่า Analog Hand Grip Dynamometer แบบนี้ ใช้ยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องดูก่อนว่าเข็มเนี่ยมันชี้ที่เลขศูนย์หรือเปล่า ถ้าไม่นะคะ เราก็ต้องหมุนแบบนี้ค่ะ ให้เข็มนะคะชี้ไปที่เลขศูนย์ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นความยาวในการกำมือนะคะ ก็คือเราสามารถปรับขึ้นลงได้ตามความถนัดเลยค่ะ ค่ะ วิธีการใช้นะคะ อันดับแรกเนี่ยเราก็ดูเข็มก่อนนะคะ แล้วก็หมุนไปให้ตรงกับเลขศูนย์นะ บีบข้างที่ถนัดก่อนนะคะ บีบให้สุดแรงเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็อ่านค่าค่ะตามที่เข็มชี้เลย ค่ะ สลับกันอีกข้างนะคะ จะเห็นว่าเข็มเนี่ยมันไม่ได้กลับมาที่ศูนย์เนาะ แล้วก็ปรับให้เป็นเลขศูนย์ก่อน เมื่อปรับให้เป็นเลขศูนย์แล้วนะคะ เราก็บีบได้เลยค่ะ แล้วก็อ่านค่าตามที่เข็มชี้ แค่นี้ง่ายๆเลยค่ะ